งที่เหมือนกับภาพแรกทางซ้ายมือ แล้วระบายสีให้สวยงามและกาเครื่องหมายทับรูป หาสิ่งที่แตกต่างจากภาพอื่นๆ แล้วระบายสีให้สวยงามและกาเครื่องหมายทับรูป ให้ระบายสีกาเครื่องหมาย ทับภาพที่ใหญ่กว่า ให้กาเครื่องหมายภาพภาพที่เล็กกว่า ให้ ให้ระบายสีรูปที่สูงกว่าและ กาเครื่องหมาย ทับรูปที่เตี้ยกว่า ไม่ใช่ภาพนี้ ไม่ใช่ภาพนี้ค่ะแม่ ให้ระบายสีหรือกากบาท บนสิ่งที่ยาวกว่า ให้ระบายสีหรือกากบาทบนสิ่งที่หนักกว่า ให้วงกลมรอบรูปภาพที่มีจำนวนเท่ากับหนึ่ง
ไหนแนะนำเพื่อนสิแนะนำหนังสือว่าไง
เพื่อสามารถลดเขียนเลขหนึ่งอาราบิกแทนจำนวนสิ่งของได้ เพื่อให้นับจำนวนหนึ่งและเขียน และเขียนเลขหนึ่งไทยได้ถูกต้อง ให้ระบายสีลูกอย่างละหนึ่งลูก แล้วเขียนตัวเลขในขวามือตามตัวอย่าง คำชี้แจงให้นักเรียนเชื่อระบายสีลูกจากที่มีจำนวนเท่ากับหนึ่ง และเขียนตัวเลข ช่องสี่เหลี่ยมตามตัวอย่าง จุดประสงค์เรียนเรียนรู้เพื่อให้สามารถลด บอกจำนวนที่มีค่า เท่ากับหนึ่งได้ถูกต้อง คำชี้แจงสำหรับคุณครูชื่อ ผู้ ปกครอง